ชื่อจอยค่ะ คิดว่าประสบความสำเร็จจริงๆ ในคำว่าอสังหาริมทรัพย์เนี้ยค่ะ มันเป็นในในส่วนที่จอยอยู่อ่ะมันเป็นในส่วนเช่า คือเป็นแค่ส่วนหนึ่ง แต่รู้สึกว่าในส่วนของการเช่าเนี่ยจอยประสบความสำเร็จในส่วนนี้แล้ว ด้วยตัวรายได้ที่มีรายได้ถึงตัวเป็นหลักหกหลักต่อเดือนเนาะใช่ค่ะ ความเป็นมาเนาะโอเค คือจริงๆแล้วอะค่ะจอยโตมาในครอบครัวที่พ่อแม่เลิกกัน แล้วก็มีจุดแตกหักหลายๆจุดก็คือแบบดื้อเกเรด้วยจะไม่เรียนด้วยแต่พอสุดท้ายก็พ่อแม่เป็นคือสุดท้ายแล้วเรื่องเรื่องของครอบครัวมันเป็นในส่วนของเขาไปแต่เราอะก็คือรู้สึกว่าเอ้ยเราอะมีหน้าที่ที่จะต้องเรียนที่จะต้องทำมาในส่วนของเราก็คือกลับมาเรียนตั้งใจแล้วก็สุดท้ายแล้วตัว สายงานที่ที่เรียนมาค่ะก็ไม่ได้เรียนจบหรือว่าจะเข้าจบแล้วเข้าไปทำในสายงานนั้นเพราะรู้สึกว่าเราไม่อยากไปขายเวลาให้กับองค์กรแล้วก็ได้รายได้ในส่วนตรงนั้นอ่ะมันก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์กับ สิ่งที่เราต้องการนะคะใช่แล้วก็พอสุดท้ายแล้วก็เลือกเอ่อได้จับพลัดจับผลูได้มาอยู่ในส่วนตรงนี้ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมันมันดีมากๆเลยเราก็มีโอกาสไปต่อแล้วก็มีรายได้ที่สูงมากขึ้นนะคะในอาชีพนี้ ชีวิตดีขึ้นยังไงแล้วก็คือจริงๆตอนนี้จอยอายุ ยี่สิบหก เนาะร่วมงานกับบริษัทมาก็เกือบสามปีแล้วตอนนี้ก็คือ pain point หลักเลยก็คือส่งน้องสาวคนเล็ก ให้เรียนต่อมหาลัยก็ตอนตอนนี้ก็คืออันนี้เป้าเป้าเป้าหมายหลักตอนนี้ก็คือส่งน้องเรียนแล้วก็มีรายได้ที่ไม่ต้องคิดอ่ะวันว่าแบบเอ้ยเรา เราจะต้องแบบประหยัดเงินเพื่อที่จะทำอะไรเราอยากซื้ออะไรอยากได้อะไรก็คือสามารถตัดสินใจแล้วก็ซื้อกินได้เลยไม่ต้องรอว่าแบบเอ้ยเดือนนี้เงินไม่พอเราเก็บอันนี้ไว้ก่อนเราต้องเก็บเงินเพื่อที่จะไปกินสิ่งนี้หรือว่าซื้อสิ่งนี้อะค่ะใช่มีอิสรภาพทางการเงินมากขึ้นด้วย ใช่ค่ะ